สำหรับคนที่มาที่หลังอันไม่ทราบนะครับว่ากล้วยไม้คืออะไร คือพวกกล้วยไม้นี่ก็คือพวกใกล้มวย นะฮะก็เอางี้ละกัน นะพวกพวกพวกกล้วยไม้เนี่ย ใครที่อยากจะทำอะไรและยังไม่ได้ทำนะครับ ให้รีบๆทำซะ นึกอยากจะทำอะไร นึกอยากจะมีเมียคนก็รีบมี ถ้าถ้าถ้าคนเก่าก็อนุญาตนะครับอันนั้นไม่ใช่เรื่องผมนะนึกอยากจะไปเที่ยวไหนแล้วยังไม่ได้ไปก็รีบไปซะนะเพราะว่าถ้าเธอทิ้งเวลากันเนิ่นนานเนี่ย อาจจะไปไม่ได้ เธอจะมาสะบัดปั๊บปั๊บแบบเมื่อกี้เนี่ยสะบัดแล้วกระดูกมันจะไม่กลับคืนที่นะครับ นะ ก็อย่างที่ว่านะครับ แต่ว่าก็บรรยะบรรยังตามวัยแล้วกันนะสำหรับท่านผู้ชายและผู้หญิง ก็นี้นะนี่สำหรับพวกกล้วยไม้ สำหรับผู้ที่อยู่วันหนึ่งก็ต้องมาถึงอยู่ดี อย่างผมเนี่ยนะ นึกโอ้โหทำงานที่ ที โอ ที ละแวบเดียวสี่สิบปีสามสิบปี ถูกไหมครับพวกเราก็เหมือนกัน เพราะว่า ถ้าเราทำงานด้วยความสนุกนะครับทำงานด้วยความสนุก นะมันก็จะสนุกอยู่ที่ตัวเรานะครับ ถ้าเราทำให้มันสนุกก็สนุก ถ้าเราทำให้มันเซ็งทำให้มีความทุกข์ก็ตัวเราทั้งนั้นนะครับ มันไม่ไปเจอคนอื่นหรอกนะครับแล้วก็ก็อย่างนี้แหละก็เรื่องพวกนี้ก็สามารถ เอ่อใช้ได้ทุกๆเรื่อง แล้วก็ขอบคุณคุณนี่ด้วยนะ ไปทำไอ้เคเบิลทีวีให้บ้านผมนะ <laughs> แต่ว่าขออนุญาตทวงหน่อย สาย coaxial ยังไม่มานะครับ <laughs> สี่เส้นสี่เส้น เดี๋ยวจะลืมซะก่อน เลยมาประกาศ กลางธารกำนัน ก็ก็ก็ในในท้ายนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณพวกเราทั้งหมดนะครับ เจ้าที่รฟนและผู้เกี่ยวข้องนะครับ ทั้งเจ้าที่ฝึกงานแล้วก็ผู้ที่เพิ่งเข้ามาทีหลังนะครับสำหรับพวกที่อยู่นานเนี่ยเขาคุ้นหน้าผมดีอยู่แล้วนะครับ ที่ได้ ทำให้ มีวันนี้ขึ้นนะครับ แล้วขอบคุณผู้ที่จัดงานพวกประสานงานต่างๆ เพราะว่าเมื่อกี้ผมนั่งข้างคุณนรันคุณนรันบอก ผมไม่รู้เรื่องหรอกครับเขาจัดให้ผมหมดเลย ผมไปภูเก็ตกลับมาเมื่อวานนี้ เสื้อผ้ายังไม่ได้เอาออกจากกระเป๋าเลย <laughs> ก็ขอบคุณนะครับครับ สวัสดีครับ
ครับก็ ขอเชิญ